ฮัลโหลวันนี้มากับแม่ มาเที่ยวอันนี้วัดอะไรนะแม่วัด
วัดแก่งคอย
แก่งคอย เดี๋ยวเราจะพาเขาไปดู พระพุทธรูปปางไสยญาติแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปที่ถ้ำพญานาคแล้วก็ที่นี่มีพระธาตุอินแขวนจำลอง โอเคเราไปดูด้านในกัน ไป พาเดินชมถ้ำกันตอนนี้เราลงมาในถ้ำแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพญาเต่าทอง
รอดท้องพ่อปู่พญานาคราช รอดมาหลายแล้ว
ลอดท้องปู่กัน
อันนี้ปู่อะไร
อันนี้ปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าปทุมมา นี่ ปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าปทุมมา
ลูกกันเหนียวหมดยัง เอาให้ปู่แล้วเดี๋ยว
ปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปทุมมา
เปิดซักปู่ก่อนว่า เดินผ่านไปยัง
ภายในก็ อากาศดีไม่ร้อน
ทางนี้ปู่อะไรอ่ะนี่ปู่มุจลิน
อันนี้เป็น องค์ปู่มุจลินที่เราลอดท้องปู่กันมาเมื่อสักครู่นี้ ปู่มุจลินนาคราชแล้วก็ องค์นี้เป็น
ปู่ศรีพ่อปู่อะไร ป่าศรีอะไร
พ่อ
พ่อปู่ศรีป่าสา
ปู่ศรีป่าสัก ก็ประจำลุ่มน้ำนี้ตรงนี้เป็นลุ่มน้ำป่าสัก แล้วก็องค์นี้เป็น ปู่เกศแก้วไพลินจันทรานาคราช ตรงนี้ก็จะเป็น ลำตัวแล้วก็หางของปู่ ถ้ำก็คือจะเป็นถ้ำจำลองไม่ได้แบบว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่มากแต่ก็คือบรรยากาศสวยติดไฟประดับประดาสวย ที่ วัดแก่งคอยมาเที่ยวกันได้ ดูความละเอียดความงาม ของ ลวดลาย ขององค์ปู่แต่ละองค์ก็คือแบบว่าสวยงามมาก นี่ งานละเอียด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตรง ทางที่จะวนออกนะครับ อันนี้จะเป็นปู่อนันตนาคราช
มามีสี่พระองค์
ปู่อนันตนาคราชองค์กลางแล้วก็ ปู่ศรีสุโธองค์สีเขียวแล้วก็ องค์ปู่ภุชงค์สีฟ้า อันนี้คือองค์กลางนี้คือปู่ศรีสุโธ แล้วก็ องค์ทางขวาสีฟ้านี่ก็คือปู่ภุชงค์นาคราช ส่วน องค์สีทองนี่ก็คือปู่สุวรรณนาคราช นะครับ มาแล้วกลับไปก็ต้องรวยๆเฮงๆกันทุกๆคน ถ้ำที่นี่คือประดับประดาสวยงามมาก มาขอพรร่วมกัน
ดอกไม้ธูปเทียนอยู่ทางด้านนี้นะคะมารับแผ่นทองขึ้นไปติดองค์พระธาตุก่อนค่ะ
ขนลุก ไปถ่ายข้างหน้าน้องดิ
ขอเชิญทางด้านนี้ก่อนนะคะมารับแผ่นทองขึ้นไปติดองค์พระธาตุก่อนจ้า ดอกไม้ธูปเทียนนั้นตามกำลังศรัทธาของเรานะคะ ปัจจัยก็ใส่ตู้ได้เลยค่ะ
ผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาดาลลูกหลานน้อสาธุการพระผู้ทรงญาณ ด้วยพระบารมี พุทธา บูชามหานาคนาคี พระนางเทวีเสนานธโน โก นาโค แห่งวังบาดาล